สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู XCMG ครับผม อี เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ อี หนึ่งสองห้า ซี ครับ รถใหม่จากค่ายแดนมังกร วันนี้มาลงโคกหนองนาบ่อใหม่ครับ ตอนนี้ก็รถเพิ่งลงเทรลเลอร์ครับกำลัง clearing พื้นที่ที่จะลงโคกหนองนาหนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ ขอบคุณไปยังป๋าด้วย สุรัตน์ค้าข้าวครับ เจ้าของรถแมคโครคันนี้นะครับ น่าจะเริ่มลงเป็นครั้งแรกครับ ของบริเวณนี้โคกหนองนาโมเดล เป็นโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ของเกษตรกรนะครับเอาเอาให้ดูแมคโครค่ายใหม่ แบรนด์ใหม่จากประเทศจีนนะครับนำเข้าเครื่องจักรโดยบริษัทไชน่าแมชชีนประเทศไทยจำกัดนะครับเครื่องยนต์ Isuzu หก บี จี หนึ่ง ครับ ระบบปั๊มหัวฉีด Direct Injection โรลเลอร์แปดตัว Carrier สองครับ คันนี้ เครื่อง หก บี จี
หกบีจีเหรออีสุนะ
ครับ Isuzu
โอ้ประหยัดน้ำมันอยู่นี่
ครับอ่าวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับ
สองวันนี้ตกเลย
อ่าดำสวยๆใจนะครับเสียตินเสียตินอ้าวลื่นโอ้เสียตินลื่นพามาดู XCMG ครับ คันนี้สิทธิพิเศษครับผม ไม่ได้เอาลายแยกมาด้วยนะครับ รับส่วนลดไปเลยหนึ่งแสนบาทนะครับ นี่ บุงกีอยู่ที่ประมาณ อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง คิวครับ ปุ่มดินได้ เต็มอัตรานะครับ เรียกว่าอุ้มน้ำหนักได้ มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ XCMG คันนี้ มากับปีกซ้ายขวาครับ ปีกแต่งสวยนะครับแต่งสวย สโลปข้างสวยครับถ้ามีปีกนี้มาด้วยครับผม ออกมาได้หนึ่งเดือนเต็มๆครับคันนี้ หกสูบ Isuzu หก บี จี หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรง พร้อมกับเทอร์โบ ระบบ Direct Injection ครับผม
ก่อนแกเป็นผอโรงเรียนบ้านปทุมบ้านปทุม
อ๋อคุณพ่อสวัสดีครับ
แกแกไม่ค่อยสบาย
อ๋อนี่คุณพ่อไม่ค่อยสบาย เจ้าของบ่อครับ อันนี้กี่ไร่ครับพ่อ
สามไร่
โอ้สามไร่บ่
สามไร่สามไร่
อ๋อไม่ใช่หนึ่งไร่ครับ
สามไร่
สามไร่สามไร่ ตัวนี้เป็นแปลงใหญ่ครับ
แปลงใหญ่แปลงสามไร่
ก็แสดงว่าที่เราบอกไปเบื้องต้นก็ไม่น่าจะ
เดี๋ยวยังไม่เคยได้ลงสามไร่เลย นี่กี่ไร่ครับสามไร่
ไม่น่าจะ ใช่หนึ่งไร่ครับขุดสามไร่ครับผม ครั้งแรกของ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ครับ สามไร่ อ๋อ นี่
มันทำเป็นหมดแต่ว่ามัน ไงเนาะมันต่างกัน เรื่องน้ำมันเนี่ยต่างกันไหมครับ ระหว่างรถสี่ตัว ไม่นะครับ อันนี้ผมใช้ วี เจ็ด ใช้ วี สิบ นี่นะใช้ได้อะ แต่เป็นเครื่องอะไรเล็ก อ๋อ ก็ซื้อไปสามบาทเลยเนาะ แล้วตัวนั้นล่ะ ตัวนั้นใช้ วี สิบ อ๋อ ก็ซื้อตัวนั้นบาทละสองพันห้า
อ๋อ
ตัวนั้นเกือบสามพัน
ตอนนี้ใช้ บี สิบครับ
วันละสามพันตัวนี้ล่ะ
Direct
ตัวนี้ก็สองพันห้า อืมโอ้ผมใช้ บีสิบเนาะ น่าจะได้อยู่
มันรองรับ บี สิบ ไหม
เนี่ยผมขับที่เพิ่งไปเมื่อวานเพิ่งออกไปเมื่อวานเนี่ยมันมันเจ็บขาเลยกลับบ้านไปก่อนมันเร็ว
จ้า
มันเวียงเอาเวียงเอา แต่ด้วยเนี่ยผมเพิ่งไปเล่นเครื่องเนี่ยดูมันทำงานมันต้อง
คนนี้เพิ่งเพิ่งขุดงานแรกบ่เนี่ย
เฮ้ยอันนี้เป็นสิบบอลแล้วเนาะ
<laughs> สิบบ่อแล้ว
อันนี้อยู่ผมมันสองสามเดือนนี่เหรอสองเดือนนี่เหรอ
อ๋อสามไร่ครับ
ปีก็ทำเองครับ
ครับตัวเองหักแล้วหักอีกอะ นั่นแหละ มันไม่ใช่ไอ้ที่หักแล้วหายสิครับ
หักหายหักหายปีก
ไอ้ถ้าไปที่โกเบเร็ว ทำดีมาก มันขุดมันเร็ว มันผมมันจะขับสวากรเยอะเลย
จะเอาคันไหนย้ายนี่ สิบล้อคันนั้นนะ
สิบล้อผมนั่นแหละ
ฮะ
สิบล้อผมนั่นแหละยายาบอกป้าปาชัยมา เมื่อวานมาหาตำรวจไม่เจอขับรถไปเจอตำรวจ วิ่งตามตำรวจเลยวิ่งตามไปทางหลวง
เออ
ก็ไม่เป็นไรพี่น้องกันเราบอกอ้าวให้มัน
แล้วไปสุรินทร์เอาคันไหนย้าย
ขนาดนั้นแหละครับ
โอ้
<laughs> กลัวเจ็ดสังขารคือคันนั้น
เรียกนู้นแล้ว
เอามาให้ดูกันแบบเต็มๆชัดๆครับ ชัยนาแมสซีนครับผม ประเทศไทยจำกัด ศูนย์ตัวแทนจำหน่ายรถขุด อ่า XCMG ครับ ยังไงก็ ชอบหรือว่ายังไงก็ ติชมกันได้ครับ เสี่ยสุรัตน์บอกว่าใช้น้ำมัน บี สิบ ส่วนตัวโกเบโก้นั้นใช้น้ำมัน บี เจ็ด ไม่แน่ใจว่ารองรับ บี สิบ เปล่าคันนี้ ถ้าใช้ได้ก็แสดงว่ารองรับครับ ระบบปั๊มหัวฉีดนี่ใช้ บี สิบ ได้หรือเปล่านะ Direct Injection น้ำหนักรวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าตันครับ ตามรหัสของรถเลยครับ สองหนึ่งห้าสี่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ แดดร้อนมากเลย โอ้ ฟัง ฟังจากเสียงแล้วนี่ ปั๊มค่อนข้างที่จะหอนไปหน่อยครับ อาจจะเป็นเอกลักษณ์ของ รถขุดคันนี้ครับเนาะ สามไร่ครับผมงานนี้ เดี๋ยวเสร็จยังไงเดี๋ยวจะมาถ่ายภาพมุมสูงให้ดูครับ บริเวณพื้นที่แห่งนี้ครับได้โรยปูนขาวเรียบร้อยแล้ว บางที เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไม รถขุดคันนี้ถึงไม่มีลายครับลายแยก ลายเพิ่มเติมมาครับเพราะว่า เจ้าของรถนี่ ขอส่วนลดครับหนึ่งแสนบาทครับ ส่วนลดหนึ่งแสนบาทคือไม่ได้ติดติดลายแยกมาด้วยครับ ก็คือประหยัดไปนะครับ อาจจะเกินความจำเป็นก็เป็นได้ครับผมเพราะว่ามัน ลายแยกนี่นำไปใช้กับพวก งานก่อสร้างงานทุบงาน ต้องใช้ตัวแยกครับแต่ว่าถ้าอยู่ในเขตพื้นที่แห่งนี้ก็อาจจะไม่ไปจำเป็นเกินความจำเป็นนะครับก็ ถ้าหนึ่งสามห้าสี่นี่ส่วนลดน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดแปดหมื่นครับ แต่ สองหนึ่งห้าสี่นี่ส่วนลดไปเลยหนึ่งแสนบาท ราคาดาวเริ่มต้นน่าจะอยู่ที่ประมาณสี่แสนต้นๆนะครับ หนึ่งสามห้าสี่ก็อยู่ประมาณสามแสนกว่า สองแสนแปดหมื่นน่าจะประมาณนั้นครับผม สนใจก็ติดต่อบริษัทได้ครับไชน่าแมชชีนประเทศไทยจำกัด ตอนนี้ก็กำลังขุดเป็นรูป เป็นรูปเป็นทรงก่อนครับ เริ่มขุดเป็นรูปเป็นทรงเสร็จก็จะเริ่มลงชั้นที่สองครับผม ตอนนี้นี่ขุดหน้าดิน ทอยดินนะครับ ถอยดินได้ไกลครับ ระยะบูมามนี่ ถอยดินได้ไกลมาก กับบุ้งกีใหญ่ขนาดนี้นี่ ตักนี่รู้กันเลยครับ เอามาให้เพื่อนๆดูครับผมนะยังไงก็ สนใจอย่างไรก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับก็เอามาให้ดูการทำงานของเจ้า รถขุด XCMG ครับใช้เครื่องยนต์ Isuzu หก บี จี หนึ่ง อ่าปั๊มมอเตอร์สวิงนั้นใช้ของ Kawasaki ชุดนี้นี่ ข้างนอกนี่เป็นจีนนะครับแต่ว่าข้างในนี่ญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่น ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เจ้ารถขุด XCMG ไว้ด้วยครับผมสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันได้ครับ สำหรับ วันนี้คลิปนี้